สวัสดีนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับอยู่บนถนนเอกชัยติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับวันนี้พามาดูนะรถวิ่งงานเข้าใหม่1คันนะครับเป็นรถ กระบะตู้ทึบนะครับรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว นะครับ สีสวยๆปีใหม่ๆนะฮะ สีสวยๆปีใหม่ๆบอกเลยนะครับคันนี้นะไมล์น้อยอีกแล้วนะครับไมล์น้อยนะสำหรับ เจ้ารถกระบะตู้ทึบนะครับ นะคันนี้บอกเลยว่าสภาพโดยรวมเนี่ยสวยเช่นกันนะครับเรามาดูตัวรถกันดีกว่านะครับเจ้ารถคันนี้นะเป็นรถกระบะโตโยต้านะครับ รีโว่นะเครื่องยนต์ 2.8 นะครับเป็นรุ่น 2.8 นะครับ นะเป็นรถปี 2020 นะครับตัวรถเป็นสี ออกเทาเข้มๆนะสีเทาเข้มๆนะครับใช้ไปเถอะนะ5ปี 10 ปีนะครับสีก็ดูแบบ ไม่ได้เก่าไม่ได้แบบออกเหลืองอะไรนะฮะต่อให้รถเลอะมอมแมมก็ยังดูไม่เลอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นรถสีเข้มเนาะ นะฮะด้านหน้านะครับก็จะได้โฉมใหม่แบบนี้นะครับเป็นโฉมปี 2020 นะตรงรุ่นของเขานะครับ นะก็โคมไฟใหญ่ๆแบบนี้นะครับกับหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่มีเขี้ยวให้แบบนี้นะครับเป็นดีไซน์ของเขานะฮะ ด้านข้าง กระจกข้างนะครับเป็นสี ดำแบบนี้นะฮะตัวพลาสติกนะครับ เหนียวๆนะแข็งแรงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี่ด้านข้างนะ 2.8 นะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับ ส่วนด้านหน้านะล้อแม็กอันนี้ก็ใส่เป็นแม็กแต่งแล้วนะครับแม็ก5ก้านนะมาพร้อมกับยางนะครับยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นะไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นล้อเดิมนะครับล้อเดิมจากโรงงานนะ เป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะนะยางติดรถมานะครับโยโกฮาม่านะยางดีมีคุณภาพนะครับ ยางตรงรุ่นนะตรงปีรถนะครับปี 2020 นี่นะฮะในส่วนของด้านท้ายนี่ฝาท้ายแบบนี้นะครับสวยๆนะ เพจอยู่กันครบเรียบร้อยนะฮะโตโยต้านะครับ ไฮลักซ์รีโว่ นะครับมากับตู้นะนี่ตู้สูงนะครับ2เมตร10นะตู้2เมตร10นะครับ ดูด้านล่างกันหน่อย นี่นะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของช่วงล่างนะครับก็มีเสริมแนบมา นะครับ นี่นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยๆสภาพดีนะครับ สำหรับช่วงล่าง ดูด้านนี้กันบ้างเป็นยังไงนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ภายนอกนะครับเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับเจ้าคันนี้เป็นยังไงนะสภาพ เปิดไปดูกันเลยนะครับ ด้านในนะฮะสำหรับสภาพเจ้าคันนี้นะก็คุมโทนด้วยสีดำนะครับสำหรับเจ้า Toyota Revo นะฮะ เบาะเป็นแบบนี้นะครับดีไซน์สวยๆนะครับ นะมากับหนังเทียมนะครับเย็บด้วยด้าย ทำความสะอาดง่ายนะครับแบบนี้นะใช้งานง่ายๆก็ สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีขาด เย็บใดๆนะฮะไม่มีรอย ไหม้หรือถลอกฉีกขาดใดๆนะฮะ บางท่านเจ้าของเก่าเนาะสูบบุหรี่บางทีก็ไปจี้ที่เบาะนะฮะเสียหายนะครับ ดูกันต่อนะฮะส่วนพวงมาลัยก็เป็นลักษณะแบบ ยางนะครับแบบยางนะใช้งานกันง่ายๆนะครับไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับในส่วนพวงมาลัยนะฮะ ตัวกุญแจก็เป็นรีโมทลักษณะแบบนี้นะครับ นะก็ไขด้วยการสตาร์ทนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเจ้าคันนี้ปี 20 นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะจะดูกันว่าไมล์เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลย นะฮะ ไขปุ๊บติดเลยนะฮะรถไม่มีอะไรนะฮะ ก็คันนี้นะครับไมล์อยู่ที่ 64,922 นะฮะ ตีสัก 65,000 แล้วกันเนาะเรียกกันง่ายๆนะฮะกลมๆนะครับ นี่นะก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับรถปี 20 รถตู้ทึบนะวิ่ง 65,000 ถือว่า ไม่เยอะนะฮะสำหรับรถวิ่งงานนะครับ นะก็น่าใช้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ดูในส่วนอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะ สำหรับ รีโว่นะในยุคปัจจุบันนะครับก็ให้หน้าจอมาทุกรุ่นย่อยนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นหนึ่งตัวท็อป นะครับ โอเคเลยแหละนะสำหรับการใช้งานนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ Android Auto Apple CarPlay นะฮะใช้งานกันง่ายๆเลยนะครับ นะ ระบบแอร์ก็นี่นะครับแมนนวลนะมือหมุนง่ายๆนะครับ ระบบเกียร์นะก็เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ5 สปีด นะครับ นะดูเอกสารหน่อยสิมีอะไรหรือเปล่านี่เอกสารก็มีครบเรียบร้อยนะครับ นะคู่มือนะครับ มีให้ครบทุกอย่างนะครับ ติดมาจากป้ายแดงนะเขาก็ ดูแลให้นะฮะนี่ให้ดูกันใกล้ๆนะ ทางโตโยต้าก็ดูแลให้นะครับ3 ปี 100,000 โลนะครับสำหรับ รถ นะเจ้าคันนี้ก็ยังอยู่ในวารันตีศูนย์นะฮะเพราะว่าเป็นรถปี 20 เนาะ อันนี้ปี 23 นะครับถ้าขึ้นปี 24 หลุดแล้วนะฮะ ไมล์ก็ยังไม่ถึงแสนนะฮะไมล์ 65,000 นะครับ ยังเหลือเท่าไหร่เนี่ยช่วยผมคิดเลขหน่อย อ่ะนี่เอกสารอีก หนึ่งอย่างนะครับก็ครบแหละนะฮะสำหรับเอกสารนะครับ มีครบทุกอย่าง โอเคเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ก่อนที่จะแจ้งราคากันนะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับสักครู่เดียว นี่นะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ห้องเครื่องนะครับนี่นะก็แบบนี้เลยนะครับ เครื่อง 2008 สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นะ ภายในก็สวยสมบูรณ์นะครับ สำหรับห้องเครื่อง เดิมหมดนะครับสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ มีเปลี่ยนท่อมาแค่อย่างเดียวนะนี่นะครับท่อ อย่างอื่นก็ปกตินะฮะ เดิมๆไม่เคยมีถอดแกะขยับนะครับน็อตเดิมหมดนะครับไม่เคยมีการไข นะครับแผ่นเพจมอกอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ นะเดิมหมดฝากระโปรงไม่เคยมีการถอดแกะขยับนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะครับ โอเคเรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่อง 2008 นะ ปี 20 ไมล์ 65,000 นะครับเจ้าคันนี้ขายกันอยู่ที่ราคานะฮะ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะครับส่งประมาณ 9,000 บาทที่ 6 ปีหรือ 72 งวดนั่นเองนะครับ นะก็ออกไปวิ่งงานกันได้เลยนะฮะ นะครับสำหรับรถขนส่งสินค้าแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะใครสนใจก็ลองมาดูมาชมมันก่อนได้นะครับ นะลองมาดูกันก่อนได้นะเปิดทุกวันนะครับ9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะเปิดทุกวันนะครับ ใครที่สนใจก็โทรหาผมนะ 098-282-2435 นะครับย้ำอีกครั้ง 098-282-2435 ไว้พบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ